ตรง จัดแถว ตรง ตามระเบียบพัก สวัสดีครับ ผมนายสุภกร รัชพลศิริกุล รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณนงยาว รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดาวิทยาประสานกิจ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสามหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลักษิกาฟองแก้ว รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหกสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arunee Daenkeereerat รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสาธิตสัญญาณมือ ท่า หน้ากระดานเปิดระยะ และท่ารูปวงกลม แบบที่ผู้เรียก อยู่จุดศูนย์กลางครับ แถวตรง
กอง กองตรง กองแยก กอง กองตรง กองแยก
ยังเลย
กอง กองตรง กองแยก วงกลมกลางไหม
แถว กอง ตรงนิ่ง กอง แยก กอง ตรงนิ่ง ก แยก กอง กอง นิ่ง กอง แยก